สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาดูวิธีสมัครเรียนออนไลน์กันเลย อย่างแรกเราต้องเข้าไปที่เว็บแผนกที่เราจะสมัครก่อน แล้วกดลิงก์เลยจ้า แล้วเจอหน้าเว็บสามารถทำตามคลิปได้เลยจ้าเพื่อนๆ กดโอเคได้เลยจ้า กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบก่อนที่จะกดโอเคนะจ๊ะเพื่อนๆ กดโอเคได้เลยจ้า วิชาที่เราจะเรียนได้เลยจ้า แล้วกดค้นหาจะเจอกับสาขาที่เปิดให้สมัครเรียนนะจ๊ะ กดเลือกได้เลยจ้า กดโอเคได้เลยจ้า ก่อนจะส่งในสมัครเช็คข้อมูลให้เรียบร้อย กดโอเคได้เลยจ้า ก่อนจะส่งในสมัครเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะ กดโอเคได้เลยจ้า นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วสามารถกดพิมพ์ใบสมัครได้เลยนะจ๊ะ แล้วนำไปมอบตัวกับทางที่สมัครเรียนได้เลยครับ สวัสดีครับที่รับชมจนจบ